Just had to chew on a damn old brick.
ลอล่าปล่อยน้องเล่นน่ะ
Poor girl. Money, money.
โจอี้ wanna play that too แฮะแอะ
Go get 'em, mate.
ไฟทองถึงมาเล่นอย่างอันเนาะของเล่นอย่างอี้น้องมาเล่นว่ะ มันจะมีคนแย่ง ล่าครับ โอ้ น้องอี้ก็ได้ว่ะฮะอี้ อี้เล่นอี้ก็ได้